วันนี้ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ในการนะครับตัวนี้ก็ เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วนะครับ เป็นเครื่องเปอร์จินนะครับตอนนี้ ช่างกำลัง ทำอยู่นะครับ เปลี่ยน ซีล นี่ครับมันจะเป็นซีลแบบ ยางนะครับ นิ่มได้นิ่ม ตัวนี้ พอดีครั้งก่อนก็ใส่มาไม่ถูกรุ่นนะครับ แล้วมันกินน้ำมันเครื่องนะครับ ทีมงานกำลังใส่อยู่นะครับ บรรยากาศนะครับตัวนี้ ที่ ทำด้วยช่างหงนะครับ กำลัง ครับ นี่โอเคครับตัวนี้ ครับ นี่ครับระบบวาล์ว บดไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ใส่เสร็จเราจะประกอบใส่เครื่องนะครับ วิธีใส่ครับ เราได้ mark ไว้แล้วครับ ตัวนั้นจะเป็นไอเสียนะครับ นี่ก็ งาน เครื่องในอู่ก็ยังมีอยู่ไม่เยอะนะครับ อยู่ตัวนี้ก็ หนึ่งตัวนะครับเปอร์จินแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นงาน ของ 6SK นะครับตัวนั้น 6SE ครับตัวนี้เป็น 6SE นะครับ 6SE จะเป็น 6SE 2 เครื่องนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็เป็น M10 นะครับ M10G นะครับ เป็นเครื่อง คำปานะครับ เป็นของจีนนะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ลาดินเรียบร้อยเอาไปพร้อมไปติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 6SK อีกตัวหนึ่ง ยังไม่ได้รื้อนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับ น่าจะเปลี่ยนเครื่อง เลยไม่รื้อนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน เพราะมันเสียท่อนล่างนะครับ นี่ก็เป็นงานเครื่องครับ นี่ก็ทีมงานอีกคนนึงที่งานอีกทีมนึงครับ ตัวนี้เป็นงาน ดามคัสซีนะครับ งานดามคัสซีตัวนี้ ก็จะเป็นงานซับในนะครับ ตัวนี้เขาได้ดามมาแล้วไม่อยู่นี่ ตัวนี้เป็นเหล็กสปริงเราต้องเผาก่อนนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิมันใกล้เคียงกับตัวที่เราเชื่อมนะครับ การทุบเชื่อมมันจะได้เข้าไป balance แต่เราไม่เผานะครับ ตัวนี้โอกาสที่ว่าเราเชื่อมขึ้นไปเลย แล้วส่วนมากมันจะแตกนะครับ จะแตก ที่เราเชื่อมนะครับ แตกไปสองฝั่ง อันนี้ก็ ทีมงานได้ดามนะครับ ด้านในนะครับ ซับใน เจ้า คัสซีนะครับเหล็กคัสซีของนีโน่นะครับ มันจะ หนาหน่อย ตัวนี้ก็ได้เจาะนะครับ ได้เจาะนี่ครับ เจาะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เจาะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าจะตกเป็นลายน้ำนะครับ แล้วก็จะมีเจาะด้านใต้นี่ครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาย้ำดิเบตนะครับ ตัวนี้ ย้ำดิเบต ตัวนี้เป็นรถน้ำทหารนะครับ ตัวนี้การซ่อมคัสซีนะครับ เราทางอู่ก็ยังรับทำอยู่นะครับ ต่อดำ ต่อกระบะนะครับปะผุ นะครับ ปะผุถังนะครับ ตัวนี้ ได้ นี่ครับอีกอย่างหนึ่ง นี่ตัวกำลังสร้างตัวย้ำนะครับ ตัด ดึงมา เจาะ ตัวนี้ ไหนอะ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวย้ำนะครับให้ดู นะครับ นี่เป็นหัวเราย้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปย้ำ ไอ้หมุดกับตัวดามคัสซีนะครับ ครับตัวนี้ได้เสียบอีกทีหนึ่ง โอกาสที่มันนั่นจะถูกมือนะครับ ครับ เดี๋ยว นี่ก็ มีของประกอบฝาเดี๋ยวผมก็จะมาประกอบอีกทีนึง ครับผม ให้ชมบรรยากาศนะครับ ในโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ให้ชม เดี๋ยวก็ผมก็จะไปซ่อม รถตักคันนู้น ครับ ซ่อมรถตัก คันนั้นจะเป็นพวกเก็บ รอยรั่ว ตัวนั้นเป็นเครื่อง 6SE เหมือนกันครับ ซีลคอหน้าแล้วก็ซีลคอปั๊ม แล้วก็เก็บพวกซีล รั่วหรือสายไฮดรอลิกแตกๆนะครับของรถ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องเพอร์จิน เป็นเครื่องเพอร์จินนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เครื่องเพอร์จินตัวฝาที่ทีมงาน กำลังประกอบอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาใส่เพราะว่านี่ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะไปอยู่ใน รถตักนะครับ ทีมงานก็โอเคครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์อู่ช่างหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ